อ่ะสวัสดีนะครับ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับ เจ้าคันนี้เนาะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ก็คือช่วงนี้ร้อนๆเออแล้วก็ฝุ่นนะครับเยอะ คือผมอยากได้ประเด็นคืออยากจะได้ตู้แอร์นะครับท่านผู้ชมอ่า เสียดายมาก ถ้าเกิดว่าตู้แอร์มันมา ตอนนั้นนะก็ธรรมดานะ ผมก็เลือกเอาตู้แอร์นะก็เพิ่ม แสนกว่าบาทนะครับ แล้วคราวนี้ ผมจะเอาคันนี้ไป turn นะครับท่านผู้ชม อืม จะบอกว่าไงดีอะคือรถมันแบบ มันยังใหม่อยู่อะ ผมให้ดูชั่วโมงนะครับ ผมไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้รับจ้างนะครับ รับจ้างก็ นิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้เยอะ อ่า นี่ห้าร้อยยี่สิบชั่วโมงนะครับ ไป turn เอ่อเซลล์เขาบอกว่า เขาให้ สามแสนเจ็ด ให้สามแสนเจ็ดนะครับท่านผู้ชม สามแสนเจ็ดนี่คือไม่มีใบดันนะครับ ใบดันผมจะเอาไปใส่คันใหม่ อ่า ผานพวน ผมก็จะไปเอาใส่คันใหม่ แล้วก็โรตารี่ คือง่ายๆ คือจะเอาไปคืนเฉพาะตัวรถเปล่าๆนะครับ ตัวนี้นะ แต่ว่าจะเป็นเอารุ่นนี้แหละ <laughs> ผมพาว่า <laughs> จะว่าตู้แอร์ โอ้ มันร้อนเนาะยังว่าแหละ เขาให้สามแสนเจ็ด ตัวนั้นรู้สึกว่ามันจะมาเจ็ดแสนแปดนะ เอ้ย ใช่ไหมวะ ประมาณนั้นแหละ ประมาณเจ็ดแสนแปดนะครับ ก็เพิ่มอีกประมาณ เท่าไหร่วะ ตีไปสี่แสน ก็เกือบเกือบ เกือบเกือบสี่แสนป่ะเนาะ เพิ่มเงินนะครับ โอ้ เกือบสี่แสน เอาไงดีวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไป ทำตู้แอร์มาใหม่ก็ น่าจะเป็นแสนเนาะ แต่ว่าคืออยากได้เดิมจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่อะไรอะ เอาไงดีท่านผู้ชม หรือจะเอาคันใหม่ไปเลย เออ อันนี้อยู่บุรีรัมย์นะครับ รับงานรับไล่แปดร้อย แปดร้อยนี่คือไถปั่นนะครับ โอ้ราคาดีอยู่นะ เกิดมาเพิ่งเคยเจอ ถ้าเกิดว่าผมตู้แอร์เออผมก็ไม่ต้องแต่งชุดอย่างอันนี้มานะ เพราะผมไม่ได้ตัดเลย ตู้แอร์เนี่ยถอดเสื้อมาทำงานได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีฝุ่นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องร้อนด้วย พลาดเลย พลาดอย่างแรงเลย ไม่ได้ขับนาน แต่ซี โอเค ไถเกียร์สองนะครับ วันนั้นมาไถไม่เสร็จ เหนื่อย <laughs> ร้อนด้วยโอ้โห เออถ้าอยากกันนี้ดีดีดีหน่อยนะเพราะว่า แดดไม่ค่อยแดดไม่ค่อยออกแล้วก็ไม่ค่อยร้อนนะวันนี้ ฐานห้าตาเพชรนะครับไถก็ค่อนข้าง โอเคนะ เจอดินแต่ว่ามันดินมันแข็งไปหน่อยนะครับ อันนี้เขาจะไถ แล้วก็ปั่นแห้งไปเลยนะครับปั่นหวานแห้ง โอ้ไถไงไม่ตรงเลยวะ <laughs> มัวแต่ขี้โม้ รอยรถ เหมือนกับรอยรถดินนะวิ่งนะครับ แล้วคราวนี้ดินมันแน่น ตรงไหนไม่มีรถวิ่งมันก็ดินก็จะไม่แน่นนะครับดินแบบนี้ถ่ายยากมากนะครับเพราะว่า เราคือมันไม่ได้ตั้งผานตายตัว นะ สังเกตว่าตรงนี้ไถเข้าไหมแต่ข้างหน้าไถไม่เข้านะครับ ตรงนี้ไถเข้าอยู่ดูรอยก้อนขี้ไถนะครับ แต่มาเจอตรงนี้นี่นี่รอยรถมันวิ่งนะ นี่นะครับไถไม่เข้าเลยนะครับ ผานกิ้งไปเฉยๆนะครับ โอ้โห โหดเกิน ตกร้อยรถเกี่ยวไปแล้ว โอ้ <laughs> กว่าจะได้แต่ละรอยท่านผู้ชมเลย <laughs> นี่มามาบ่ายแล้วนะครับ ตายถ่ายทั้งวัน ไม่น่ารอดนะครับ น็อกก่อน <laughs> ไส้เลือด โอ้ โอ้ดินข้างล่างชุ่มดีอยู่นะดูดิ โอ้ ไถเกียร์สองนะครับ ก็ <laughs> เหนื่อยนะครับ ฝุ่นร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปถาม เมียดูก่อนว่าเขาจะว่ายังไงนะว่าเพิ่มแสนอ่าประมาณเกือบเกือบสี่แสนนะครับ เอาเอาดีหรือไม่เอาดีนะถ้าเกิดว่าสี่แสนนี่ ซื้อใหม่เลยดีกว่าไหมเนาะ ประมาณนั้นนะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ